ทางเดินของพุทธะ ใน อริยมรรคแปด อริยะคือประเสริฐมรรคคือทาง เส้นทางอันประเสริฐ เราก็เดินบนเส้นทางแห่งความประเสริฐนี้ ในขณะ
ธรรมอันชื่อว่า
ทุกคนจะเข้ามาเดินในเส้นทางอันประเสริฐนี้ และจะมีกรรมเก่าที่ติดตัวมาติดจิตจิตใจมามันมีกรรมเก่าติดตัวมาที่นี้จะมีข้อวัตรปฏิบัติตามจริตนิสัยต่างกันไป
สละ
อย่างพระโมคคัลลาสารีบุตรนี่ก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าระดับอริยสาวก
พุทธเจ้า ได้ทำ
อันได้รับยกย่องเป็นผู้มีความสามารถหลากหลายมากมายหาใครเทียบเปรียบ
ความศรัทธา
ยาก
ดวงจิตที่มุ่งมั่นต่อ
พระ สารีบุตรมากด้วยปัญญาภาษาบาลีเรียกว่าเอตทัคคะ
และความ
พระโมคคัลลามากด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ธรรมเหล่านี้
ภาษาบาลีเรียกว่าเอตทัคคะ
เรา อันชื่อ
ทำไมพระสารีบุตรและโมคคัลลาจึงมี
พุทธบริษัท
คุณสมบัติต่างกัน
คนทั้งหลาย
แต่นั่น
ควร
เกิดขึ้นพร้อมในขณะที่ท่านได้บรรลุธรรม
ที่กล่าวมานั่นเอง
สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาจากสมบัติดั้งเดิมและวาสนาในอดีต
ลักษณะ
ที่ได้สะสมอบรมมา
แห่ง
พระสารีบุตรได้สะสม บารมีกุศลธรรมอะไรบ้างจึงมีปัญญามาก
รูปกายนั้น
พระโมคคัลลาจึงมีอิทธิฤทธิ์
ลักษณะเหล่านี้
มากมาย
นั้นกล่าวว่า
มีพลังฤทธิ์พลังจิตพลัง
ด้วยกิริยาแห่ง
อิทธิฤทธิ์มากมาย เพราะอะไร ก็คงจะเป็นเพราะอดีตชาติการทำบุญมาต่างกัน อันนี้เรียกว่าจริตต่างกัน ถ้าเราได้ศึกษา พุทธประวัติ อนุพุทธประวัติและพุทธานุพุทธประวัติ ในนักธรรมตรีโทเอกเนี่ย เขาจะแสดงประวัติของผู้มีปฏิปทาสัมมาปฏิบัติ เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยอดเยี่ยมสำหรับ พระอริยสาวกที่เขามีไว้ให้เราเรียนมีตำราให้เราเรียนเพื่อเป็นการสอนให้เรารู้ว่า อริยสาวกทั้งหลายแต่อดีตในสมัยพุทธกาลมีข้อวัดปฏิบัติปฏิปทาอย่างไรบ้าง ที่เรียนรู้และมองเห็นชัดเจนเลยก็คือท่านมีจริตต่างกันและก็บรรลุธรรมไม่เหมือนกัน บางคนไม่ต้องนั่งสมาธิหรอกแค่นั่งฟังธรรมอย่างเดียวก็บรรลุแล้วเพราะมีปัญญาเน้นหนักมาเพราะปัญญาเคยสร้างบุญทางด้านปัญญามาก่อน จึงทำให้ทุกอย่างง่ายเพราะปัญญานี่แหละ แต่บางรูปในประพฤติปฏิบัติเอาเป็นเอาตาย อย่างพระปุณณมันตนีบุตรเนี่ยหลานของพระสารีบุตรเนี่ยหรือน้องเนี่ยถ้าจำผิดขออภัย ประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิสักเท่าไร ต้องใช้ความอดทนและอดกลั้นใช้เวลานานแค่ไหนก็ยังไม่บรรลุธรรมสักที แต่ก็บรรลุธรรมจนได้แหละเพราะความศรัทธาและความเพียรความมุ่งมั่น การชำระและการสละสลัดจริงๆ การสละสลัดคือการกำจัด ศัตรูของพรหมจรรย์ออกไปให้หมดศัตรูของพรหมจรรย์คือกิเลส
รถใหม่เลยโยมไหม
ราคะอุปทานนี่แหละโลภโกรธหลงเนี่ยเขาเรียกว่าศัตรูข้าศึกศัตรูของพรหมจรรย์
คนล่างมา คนไข่ไปคนเข็นให้โยม
ก็พยายามชำระสละให้จนได้ก็บรรลุ
แดงมันมัดง่าย แดงธรรมดา
และก็ประวัติของพระอริยบุคคลในยุคสมัยพุทธกาลก็มีตัวอย่างให้นะ มีตัวอย่างให้มากมาย
สาธุ
อย่างเช่นพระจุลปันถก ท่านเป็นเอตทัคคะ
กุศลทั้งหมดทั้งปวงจงเป็นของโยม
ทางมโนมยิทธิ
ของครั้งนี้ของคณะพระสงฆ์
หรือ เรียกเต็มๆว่ามโนมยิทธิ เจโตวิวัตตะ หรือเจโตวิวัต พระจุลปันถกนี่เกิดในกรุงราชคฤห์เป็นบุตรของธิดาเศรษฐี
บ่ายๆเที่ยงเอาข้าวไป
เป็นน้องชายของมหา
ไปดื่ม
ปันถก เหตุเพราะพี่ชายเนี่ยบวชแล้ว ได้บรรลุธรรมต้องการให้น้องเนี่ยได้รับ รสพระธรรม บ้างจึงได้เอา มาบวชจึงเอาน้องชายมาบวชมหาจุลปันถก น้องชายมาบวชแต่เมื่อบวชแล้วเนี่ยปรากฏว่าจุลปันถกเนี่ยเป็นคนมีปัญญาที่ ทึบมากนะปัญญาทึบมากพี่ชายให้ เรียนคาถาเดียวท่องตลอด4 เดือนก็จำไม่ได้ จึงถูกพี่ชายเนี่ยขับไล่ท่าน ท่านเสียใจคิดจะสึก พระพุทธเจ้าทราบเนื้อความจึงเสด็จไปปลอบแล้วประทานผ้าขาวบริสุทธิ์ให้ลูบคลำไปคลำมาเรื่อยๆพร้อมทั้งบริกรรมว่าระโชหะระนังระโชหะระนังผ้านั้นเปลี่ยนเป็น สีคล้ำ หม่นหมอง ทำให้ท่านมองเห็นไตรลักษณ์ และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านมีความ เชี่ยวชาญชำนาญคล่องแคล่วในอภิญญาหกแสดงฤทธิ์ทางใจได้มากจึงได้รับเอตทัคคะว่าเป็นผู้เลิศทางมโนมยิทธิ อย่างนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างของพระอริยสาวก ในยุคสมัยพุทธกาลว่าท่าน บางทีท่านก็ไม่ได้นั่งสมาธิ อะไรมากมายเป็นแต่เพียงว่าฟังหรือมีใครชี้แนะและพิจารณาตามความเป็นจริงมีสติสมาธิปัญญาเห็นนะ เมื่อฟังพระพุทธเจ้าบอกแล้วเนี่ยจุลปันถกเนี่ยเห็นไม่ใช่คิดนะ พอได้ฟังขณะฟังพระพุทธเจ้าอยู่แล้วคือเข้าใจตามเลยเข้าใจตามพอเข้าใจตามแล้วก็เห็นเลย พอเห็นแล้วก็คือการที่จะบรรลุธรรมก็ปรากฏ แก่จุลปันถก แล้วก็ประกอบด้วยบุญบารมีดั้งเดิมของท่านที่สร้างไว้แต่อดีตชาติ ที่ทำให้ท่านมีฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มีมโนมยิทธิมีอภิญญาสมาบัติเนี่ยเพราะว่าท่านเคยทำบุญประเภทใดไว้ท่านจึงมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากนะพระจุลปันถกนะซึ่งเป็นน้องชายของพระมหาจุลปันถก นี่คือเรายกตัวอย่างเรื่องสัมมาปฏิบัติหรือ ข้อวัตรปฏิบัติ หรือวิธีการหรืออุบายที่พระพุทธเจ้านำมาด้วยการนำเอาผ้าขาวมาให้พระจุลปันถกเนี่ยพิจารณาคำว่าอุบายเนี่ยมันย่อมมี เกิดขึ้นไปตามสถานการณ์และตามเหตุผลตามเหตุปัจจัย อย่างยุคปัจจุบันนี่หลวงปู่มั่นสอนลูกศิษย์ท่านก็ดีหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่แหวนสอนลูกศิษย์ท่านก็ดีหลวงปู่พุทธทาสสอนลูกศิษย์ท่านก็ดีท่านก็ย่อมมีอุบายต่างๆกันไป เพราะฉะนั้นคำว่าอุบายเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไม่ได้สั่งจริงแต่มันขึ้นอยู่กับไหวพริบปฏิภาณ เหตุผลเหตุปัจจัย สถานการณ์เหตุผลความหมายอะไรต่างๆที่จะนำมาเป็นอุบายเพื่ออบรมชี้เป็นให้คนคนนั้นได้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงในไตรลักษณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นบางอย่างเราไม่ควรยึดติดจริง แต่ไม่ควรขวางกั้น เส้นทางแห่งนิสัยธรรมของคนบางคนที่เขาไม่เหมือนเราและเราไม่เหมือนเขาเมื่อเขามีกรรมมาอย่างนั้นมีบุญบารมีกุศลสร้างไว้แต่อดีตชาติมาอย่างไรเราก็ไม่รู้อย่างจุลปันถกเนี่ยพี่ชายพยายามสอนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจเข้าไม่ถึง นะเพราะพี่ชายไม่รู้ว่าอุบายที่แท้จริง ตามวิบากกรรมตามเหตุปัจจัยแห่งกรรมของจุลปันถกน้องชายเนี่ยควรจะแก้ไขอย่างไร ไม่ในที่สุดก็ต้องไป อยู่กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้ว่าอุบายที่จะอบรมสั่งสอนจุลปันถกเนี่ยโดยการใช้ผ้าขาวให้ลูบไปลูบมาลูบจนเปื้อนแล้วให้พิจารณา วิเคราะห์พิจารณาวิเคราะห์เรียกว่าพิจารณาเนี่ยก็สงเคราะห์เข้าในความหมายหลักคำว่าภาวนานั่นเองภาวนากับพิจารณานี่ก็คือ กิริยาเดียวกันก็คือเพื่อให้เห็นธรรมเห็นตามความเป็นจริงนั่นเองเพราะฉะนั้นเรายกตัวอย่างเกี่ยวกับอริยสาวกในสมัยพุทธกาลบางรูปก็บรรลุธรรมอยู่การบำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญเพียรเอาเป็นเอาตาย บางรูปบางองค์ก็ไม่ขนาดนั้นเป็นแต่เพียงแค่ฟังและนำจิตน้อมจิตน้อมใจพิจารณา แล้วก็บรรลุธรรมเลยก็มีเมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบลงหรืออริยสาวก เทศจบลงบางรูปได้ฟังแล้วจบลงแล้วก็บรรลุธรรมไปด้วยเลยก็มีไม่ได้นั่งอะไรมากมายเลยบางรูปเนี่ยนั่งนาน จึงมีบาลีรับรองว่าทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังทุกขาปฏิปทังขีปาพิญญังปฏิบัติแบบยากๆลำบากบรรลุแบบลำบากลำบาก พอบรรลุแล้วก็พ้นจาก การครอบงำแห่งอกุศลจิตแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายจากพยามารทั้งหลายจากมารทั้งหลายนะจิตหลุดพ้นแล้วแต่ในช่วงที่ปฏิบัติอยู่มันลำบาก มันบรรลุก็บรรลุลำบากปฏิบัติแบบลำบากบางคนก็ปฏิบัติแบบง่ายๆบรรลุง่ายๆอย่างบาลีว่าสุขาปฏิปทังทันทาพิญญังสุขาปฏิปทังขีปาพิญญังคือปฏิบัติอย่างง่ายๆแล้วก็บรรลุอย่างง่ายๆนั่นเองมีบาลีรับรองชี้แนะชี้แจงให้เราฟังขอท่านผู้มีปัญญาจงพิจารณาเถิดว่าการปฏิบัติธรรมขึ้นอยู่กับจริตคำว่าจริตคือ วาสนาดั้งเดิมของเขา ตั้งแต่อดีตชาติเขาทำบุญสร้างบุญอะไรไว้ ดูตัวอย่างแค่พระโมคคัลลาเนี่ยอัครสาวกที่ตัวเอกเลยที่เรารู้กันน่ะ อย่างพระโมคคัลลาสารีบุตรเนี่ยการปฏิบัติธรรมก็ต่างกันบรรลุธรรมก็ไม่เหมือนกันนะพระโมคคัลลานี่ก็เป็นนั่งสะปงกโงกง่วงอยู่ พระโมคคัลลานะเนี่ยท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่ หมู่บ้านกาลวานมุตตคาม เมื่อบวชแล้วได้7 วันเนี่ยท่านก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้คือหมู่บ้านกาลวานมุตตคาม คือเป็นข้อวัดปฏิบัติของท่านแต่ว่าที่ว่าข้อวัดปฏิบัติและอุบายของท่านที่นะพระพุทธเจ้าแนะนำนั้นก็มีอยู่ด้วยกัน 7-8 ข้อด้วยกัน หนึ่งนะ จะพูดให้ฟังนะ8 ข้อมีอะไรบ้าง หนึ่ง เมื่อมีสัญญาอย่างไรนะพระพุทธเจ้าแนะนำพระโมคคัลลานะเนี่ยอุบาย8 ข้อเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าบอกพระโมคคัลลาว่าหนึ่งเมื่อมีสัญญาอย่างไรให้ใส่ใจถึงสัญญาอย่างนั้นให้มาก สองให้พิจารณาธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว สาม ให้ท่องบนธรรมนั้น ซึ่งได้เรียนได้ฟังมาแล้ว สี่ให้ยอนหรือแยงหูทั้งสองข้าง และเอามือลูบ ตัว ห้าให้ยืนขึ้นเอาน้ำลูบตัวเหลียวมองดูทิศทางต่างๆและ แหงนหน้ามองดูท้องฟ้า หก ให้ ใส่ใจถึงแสงสว่างกลางวันเจ็ดให้เดินจงกรมสำรวมอินทรีย์ทำจิตใจให้เป็นสมาธิไม่ฟุ้งซ่านแปดให้สำเร็จสีหสายญาติคือนอนตะแคงข้างขวาซ่อนเท้าด้วย เท้ามีสติสัมปชัญญะตั้งใจว่าจะลุกขึ้นและเมื่อตื่นแล้วจะลุกขึ้นทันที ครั้นทรงสดับบอกอุบายสำหรับแก้ง่วงแล้วตรัสสอน ให้ สำเนียกในใจอีก3 ข้อ อีก3ข้อว่า 1. เราจักไม่ชูงวงคือถือตัวเข้าไปจักไม่ถือตัว นะเข้าไปสู่สกุล 2. เราจักไม่พูดคำซึ่งเป็นเหตุเถียงกัน อันเป็นเหตุให้พูดมาก 3รู้จัก 3เรา จักไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ เราอยู่ด้วยวิสัยของสมณะ และทรงแสดงตัณหักขยธรรมธรรมอันเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาพระโมคคัลลานะปฏิบัติตามพุทธโอวาท ที่ตรัสสอนแล้ว ที่ได้ตรัสสอนแล้วที่ได้ตรัสสอนแล้ว แล้วได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นและได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้เลิศ ด้านมีฤทธิ์มากเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายดังนี้เรื่องสัมมาปฏิบัติของอัครสาวกอริยสาวกในสมัยพุทธกาล